เอาละครับผม อยู่กับเกม เดี๋ยว ไม่ได้สวัสดีเลยอ่ะ เอาละครับผม ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมมิกกี้เมาส์ Channel วันนี้อยู่กับซีรีส์ใหม่ มีชื่อว่า สิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับผม วันนี้ก็จะมาสร้างแบบพวกของอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ งั้นก็ ดูกันเลย โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ เลวีนอะไรก็ไม่รู้ เลวีนไร้ค่าครับทุกคนมันไม่มีเพชรหรอก ผมจะมาสอนสร้างอ่างอาบน้ำนะครับ แบบอัตโนมัตินั่นแหละ โอ้ยอะไรเนี่ย เอาเนื้อมาจากไหนนี่ ครับก็จะเอาบล็อกอะไรมาก็ได้ครับ1บล็อก แล้วก็วงจร redstone กับ ปุ่มอะไร เนี่ย ปุ่มเนี่ย แล้วก็เอาไอ้นี่มาครับผม เอาถังน้ำมา1อัน แน่นอนอ่างอาบน้ำอัตโนมัติ ถ้าจะไม่มีถังน้ำก็ไม่ได้นะครับ เอาสัก5x5 แล้วกันนะ แปะ แปะ ผมไม่รู้ผมก็ เคยสร้างอยู่ในเวอร์ชันเก่าๆก่อนๆนะ ก็ไม่ได้ทำซีรีส์นี้สักที โอเคครับ วางปุ่มไว้ที่ redstone ที่เราจะแปะไว้เลยนะครับ นี่ ผมวาง redstone ไว้ตรงนี้ ผมก็แปะปุ่มไว้ตรงนี้ นี่ครับผมโอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้อ้ออ้ออ้อไหลแล้วอ้ออ้อ ดูเหมือนผมจะทำผิดพลาดนะ ลืม วางน้ำทำไมหรอ คุยกับตัวเองครับ คุยกับตัวเอง นี่ครับ แล้วก็วางไอ้บล็อกนี่ให้มันหันขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ถังน้ำเข้าไปเลย หลังจากนั้นหา slab quartz มาปิดสักหน่อยนะ เอาเป็น slab เรียบหรือ slab ที่มันมีร่องอย่างนี้ได้ ปึ๊บ แปะไว้อย่างนี้นะครับ ทุกคนอยากตกแต่งให้สวยก็เดี๋ยวเต้เดี๋ยวเต้ ผมตกแต่งอย่างนี้แล้วกันนะ ว้า โอเคครับ อะไรเนี่ย What จะมืดเหรอ นี่ครับผมได้ละ ก็เสร็จแล้วสำหรับอ่างอาบน้ำอัตโนมือ เฮ้ อัตโนมัติ ก็ เดี๋ยวขอ time set สัก time set นั่นแหละ อ๋อไม่ใช่หรอโอเค นี่ครับ พอกดปุ่มไปน้ำก็จะเด้งออกมาจากไอ้นี่นะ นี่ไง ก็สามารถอาบน้ำได้สบาย <sighs> ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแอบดู เพราะมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง โอเค ถ้าจะปิดก็ปิดได้นะครับ easy ครับ ต่อไปผมจะมาสอนสร้างชิงช้านะครับ คือ มันก็มีอยู่สองแบบ เอาอันนี้มา ดักโอเฟสมา แล้วก็เอาอะไรก็ได้อีกกำแพงโง่ๆเนี่ย ผมขอ โอ๊ย ไปกดอะไรอีกเนี่ย โอเคครับ อุ้ย วางผิด เดี๋ยวเตรียมของมาไม่ครบเลยนะ นี่ครับก็วางไปอย่างนี้ เอาสักตรงนี้สัก3กัน แล้วจะไปทุบทิ้งทำไมหรอ นั่น ทุบ ว้าย ชาตินี้จะเสร็จไหมเนี่ย อะไรเนี่ย ปึ๊บ โอเค การสร้างไม่ใช่ปัญหา ปึ๊บ แค่คุณต้องรีบแก้ไข โอเค จริงๆจะวางไอ้กำแพงโง่ๆนี่ก็ได้นะ เนี่ย วางกำแพงข้างบนนี้ก็ได้ แต่ผมไม่เอาอ่ะ เอา ไปทุบอีก ถ้าผมวางมันก็เป็นอย่างเงี้ย What เนี่ยครับ มันจะไม่ดูดกันอย่างเงี้ย แล้วถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่คงตกตายไปแล้วแหละ เอาล่ะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่หรือ 1.16 เนี่ย ก็ต้องใช้โซ่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นพวก 1.13 1.12 อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไปครูอีกแล้ว ก็ใช้เหล็กนี่ก็ได้นะครับ ที่มันทำเป็นกรงเนี่ย กรงไม่ใช่ นั่นแหละ ก็วางโซ่มา ผมว่ามันยังสูงไม่พอ ขออีกสัก บล็อกหนึ่ง ไม่ค่อยคุ้นชินกับไอ้ตุ่มนี่เท่าไหร่เนาะ ท่านผู้ชมก็คิดเอาดิผมเล่นในมือถือ บางทีผมก็สร้างบ้านแบบ ไม่ได้ใช้ตุ่มเนี่ย ใช้วงกลมของในมือถือเลยครับ โอเค แปะ แปะ โอ้โห มันลำบากครับทุกคนผมเข้าใจดี ถ้าใครจะลองฝึกใช้อันนี้ก็ได้นะ เฮ้ย ที่จริงมันก็สร้างในเอาชีวิตรอดได้นะครับ แต่เพื่อ ผม ไม่ไหวแล้ว ปาไปหลายนาทีแล้ว อะ ถ้าผมสร้างอะไรเสร็จอะเดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า นี่มันซีรีส์สิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ในที่สุดมันก็ได้สักทีครับทุกคน แล้วก็เอานี่ dark oak อะไรมาเนี่ย นี่มาแปะอย่างนี้นะครับ นั่งปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับ ไงต่อ อย่างนี้นะครับ หรือจะทำให้มันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็ได้แต่ เดี๋ยว โอเค ผมทำผิดครับทุกคนขออภัยผมขี้เกียจ เอาบล็อกอะไรมาก็ได้กั้นตรงนี้ไว้สักหน่อย เอาอะไรเนี่ย โอ้มั่วไปใหญ่แล้วครับทุกคน หรือทุกคนจะสร้างเป็นหลังคาแบบไม่ใช่รั้วโง่ๆนี่ก็ได้นะ สร้างเป็นแบบนี้ก็ได้ เอาสลับอะไรมาก็ได้หนึ่งอัน โอ้แล้วมันไปกดอะไรอีกเนี่ย ผมขออนุญาตใช้ไอ้ตุ่มนั่นแล้วกัน รู้สึกลำบากกับชีวิตเหลือเกิน ก็กดไปที่ตรงนี้ปุ๊บ รู้สึกลำบากกับชีวิต ลอยได้ไปก่อนนะโซ่จ๋า นี่ครับ นี่ใครจะสร้างเป็นหลังคาอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยววางโซ่ก่อน โซ่โอเค โอ้ยไม่เอาโซ่ออกมาหรอก โอ้ยมืดอีกแล้ว30,000ออกมา 30,000หรือ 3,000วะทุกคน 5,000 54,000ซะงั้นนี่เสร็จไปละ ต่อไปก็เป็นโต๊ะจานข้าว แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือยังนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าทำไง อ้ายหลอกเล่น ก็นี่ครับผม เอาคริสตัลมากับ redstone block นะครับ แล้วก็วางนี้ไปปึ๊บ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  เอ้ยเดี๋ยว นี่ครับเราต้องหาไอ้ นี่ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็ ทำไม่ได้นะในมือถือถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าถ้าไม่มีเนี่ย มันก็ทำไม่ได้ โอเคเราต้องการหมวกเหล็กครับ เพื่อเป็นฐานรองวางจานของเราปึ๊บ เราก็ใส่หมวกเหล็กให้มันไป แล้วเราก็ สแลบน่าจะวางตรงนี้นะ ผมจำไม่ค่อยได้ พูดเรื่องแป๊บ โอเคครับปึ๊บ อย่างนี้แหละ เหนื่อยกับชีวิต ต่อไปก็เอาอันนี้มาเลยนะครับผม แล้วก็เอาอาหารที่คุณชอบกินใน Minecraft หรืออะไรก็ได้ที่คุณ ชื่นชอบในจริง เดี๋ยวผมขอสลับอันนั้นมาก่อนแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ trapdoor เออ trapdoor ลืม อะไรดี เอา dark oak มา ถือว่ามันเข้าดี นี่ครับเราก็จะได้เป็นจานข้าวที่เสร็จสมบูรณ์แต่เราต้องเติมอันนี้ไปก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ What the fuck โอ้โห ต้องทำใหม่ครับทุกคน ผมลืมไปวางต่อหน้า เฮ้ เหมือน เอาช่างมันเถอะ ฮะ ผมต้องทำอะไรนะ อ๋อ โอ้ ผมเป็นคนขี้ลืมอ่ะ เพิ่งคิดเมื่อตะกี้ก็ลืมไปแล้วอ่ะ ใครเป็นก็ผมรู้ทุกคนอ่ะ เป็นแน่ โอเค แล้วก็เอาสแลบมา พร้อมกับ redstone block แล้วกันนะ What โอ้ยโห ดีแล้วที่ redstone block ช่วยกั้นไว้นะครับทุกคน ผมเกือบแล้ว เกือบอะไรเหรอ ก็เกือบไม่ได้วางไอ้นั่นแล้วนะสิ ไปกดอะไรเนี่ย ผมจะร้องไห้ โอเค เราใส่หมวกปุ๊บ แปะ ปุ๊บ ผมทำได้อยู่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวว่าผมจะทำไม่ได้ ปุ๊บ นี่ จานข้าว โหดีใจกับฝีมือตัวเอง โอเค ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ หาบล็อกอะไรก็ได้มาสักหนึ่งอัน แล้วก็ไอพรมโง่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าบอสอะไร เอ้ยช่างมันเถอะ เอา dark มา เอ้ยเอาไว้เนี่ยแหละ มัวใหญ่ โอเค แล้วก็เอาสีแบบ น่าจะ นั่นแหละ เอาสีดำมา เราต้องเอาดำให้สุด สีดำกับสีเทานะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวแปะตรงนี้ปุ๊บ ใส่นี้เข้าไป แล้วเราก็นี่ ถ้าเป็นมือถือก็ไปอันที่8หรืออันที่9นะครับ แต่เอาอันที่9ก่อน เพราะยังไงก็ต้องมาผสมกันอยู่ดีครับ อ๋อทุกคนน่าจะเดาออกแล้วนะครับ ว่าผมทำอะไร นั่นสิ ผมทำอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดาออกกันหรือยัง เดาออกกันหรือยัง ถ้าเดาไม่ออกเอาช่างมัน ผมขอเก็บ แล้วก็ ฮึบ แต่ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยแล้วกัน ช่างมันเถอะ ถอยไป โอเคเราก็วางอันนี้ไปนะทุกคน แล้วเราก็ เอาหมวกเหล็กมา โอ้โห จำมาเมื่อตะกี้สมองหายไปหมดแล้วครับ โอเคครับเช่นเคย คริสตัลกับบล็อก redstone แล้วก็หาบล็อกมาเอาบล็อกควอตแล้วกัน slab quartz อยู่ไหน slab quartz นี่ไง โอ้ยจะมืดอีกแล้ว โห 78,000เลยเหรอ อะไร วางตรงนี้ก็ไม่ได้ น็อตเนาะน็อต ผมไม่เคยเจอสิ่งแปลกแปลกปลอม ไปขุด แล้วก็แปะ What the fuck นี่เราจะได้เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ ของผมเป็นของลอยฟ้ากันนะ แล้วก็หาบล็อกมาปิดไว้ข้างบนนะครับปึ๊บ แน่ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมไม่ได้สร้างฉากหลังหมดเลยหรือ โอเคงั้นผมสร้างฉากหลังแป๊บ ไม่ต้องสร้างหรอกอีกเยอะอะ เอาครับนี่ก็ได้จอคอมแล้วส่วนแป้นพิมพ์ก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอีกวะเนี่ย ช่างมันเถอะอ่านไม่ออก เอาเป็นหินมาแล้วกันนะครับ ส่วนเมาส์ใช่ทุกคนคงเดาออกแม่งต้องเป็นปุ่มอยู่แล้ว เมาส์กลับด้าน ส่วนเก้าอี้นี่ผม ไม่ เชิงว่าคิดขึ้นมาเองนะครับ ไม่รู้อะแต่เก้าอี้มันดูแปลกๆอะทุกคน หรือจะเอาเก้าอี้อื่นก็ได้นะ เก้าอี้อันนี้มันดูแปลกมากเลย ผมไม่ค่อยอยากให้ดูหรอก ถ้าทุกคนดูทุกคนต้องไม่เชื่อผมแน่ ปัดแบบ เก้าอี้ดู นี่ครับนี่คือโฉมหน้าของเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ เอาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโต๊ะคอม เหนื่อย เฮ้ยเมื่อกี้หมูเล่นชิงช้าครับทุกคน ว้าว ว้าวเอาละครับผม